Hollywood Judy by Phantom อะไรเนี่ย
อาคาย
Loading
กูกลัวกูปิดเสียงแล้วกัน
เทียบภาพสวยดีว่ะ
ภาพแม่งสวยจริง Hollywood กูเห็นอะไรลอยอยู่ด้านขวาด้วย
Holy
เหมือนกัน
มองไม่ทันไอ้เหี้ย
moly
ว้า ว
เหมือนนี่เลยอ่ะ
Holy moly
หน้าจอ loading หน้าจอ Windows XP อ่ะ
เออเหมือนจริง
แบบเก่าๆ
เออเหมือนว่ะไอ้เหี้ย
เหมือนจริง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแปลก
ดุกดิกดุกดิก
ตัวอะไร
จูดี้
นี่จูดี้ปะเนี่ย
judy ไอคนที่กำลังมาแดกเราอ่ะ
ไม่อาจจะแค่หุ่นก็ได้ไอ้เหี้ย
มันเนี่ยมันรถไม่เขียนยังเนี่ยจูดี้เนี่ย
เขาอาจจะไม่ใช่คนพอโอ้ยฟอนต์โคตรสวย
จูดี้แตกๆนิดนึงแต่ก็ใช้ได้
แต่ก็ใช้ได้โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอสัตว์ข้างนอกสดใสข้างในไบโอพาสาดไอสัตว์
ช่วยกูด้วย
ซิปลาน
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม
มันไปยืน เลย
Roblox นะฮะอยู่ในโหมดที่มีชื่อว่า Judy นะฮะ แล้วดูพังวิกพื้น ไอ้เหี้ยเราไม่ไอ้สัตว์ก็จี้เลยเราก็จะนั่งวิกพื้นไปถึงไหนวะ
มาคือจริงๆมันมีรถด้วยแต่ว่าเราเผลอกดมันไปแล้ว
ใช่แล้ว
นี่เรามารวมตัวกันก่อน
เอาเฮ้ยมันไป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 
ก็ดีครับเราก็
เฮ้ย
ลองว่ายน้ำไป
ไปตามรถดิ
เราไปตอนไหน
ก็แปลก
แปลกๆเหรอพวกมึงไปไหนวะว่ายไปแล้วเหรอ
ๆว่ายน้ำ <laughs> ว่าเราต้องรีเพื่อน
โอเค ใช่เหรอ
เอ้ยนี่คือ เรื่องราวของจูดี้
The fuck เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยโบกมือทำเหี้ยอะไรกูไปเลยไอ้สัส
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะพวกมึงว่ายไปไกลแล้วปะ
ว่ายตามทางมาเลยเพื่อน
สปายมาฟักเกอร์ใต้น้ำ
โอเค
มันมีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำ
ดูใต้น้ำ
ใครอยู่ใต้น้ำ
ปากมันเน่ามากเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้กูขึ้นมาได้นี่หว่า
What the hell
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
ไอ้เหี้ยมันมีที่นั่งให้นั่งดีๆเราว่ายน้ำเอา
โอ้ โห เฮียจริงๆจริงๆมันมีน้ำแหละมันมีแบบว่าอะไรที่นั่งให้เรานั่งอ่ะ
เรือมันมีเรือให้นั่ง
มันมี
ไม่
แต่ว่า
เรือให้นั่ง
เราไปต่อไม่ได้เนี่ยประตูมันปิดอ่ะ
เราเดิน
ใช่
เออว่ะ
ประตูมันปิด
ต้อง
ด้านข้างคืออะไร
อ้าว
รีเหรอ
จะไปต่อไม่ได้
อ๋อไม่ใช่มันอยู่ด้านข้างนี่หว่า
เอาซ้าย
ไม่มัน
โง่
เฮ้ยเรืออยู่ข้างหน้าเพื่อน
โอ้โห เฮ้ยเรืออยู่ข้างหน้า
กูมองจากใต้ <laughs> พื้นน้ำ
ก็คือถ้าทุกคนถามว่าทำไมพวกผมถึงมาว่ายน้ำนะฮะก็คือก่อนหน้านี้นะมันมีเรือ
เผลอกดเล่นไปแล้ว
เผลอกดเล่นไปแล้วก่อนเปิดคลิป
มีไอเด็กมือบอล
เขาว่าอะไรจูดี้เป็นอะไร เป็น Miss อะไรเนี่ย Miss Perfect
มิสเตอรี่วะ
ผู้หญิงที่ perfect ว่ะ
Miss Universe
เอ้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
Miss Universe เขาเรียกว่านางงาม Miss Grand Miss Grand
ใช่
อ้าว
อ๋อสุดท้ายมันเลยจบที่ตรงนี้ไหม
เออ
เฮ้ยเรือเราอยู่นี่
ตัวอะไร
เหี้ยเลยนี่
เรือเราจมเหรอ
อ้าว
ตัวเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
มิส
น้ำมันสูงขึ้นเพื่อน
โอ้ย
อ้าวมันเปลี่ยนชื่ออันนี้มันเป็น
ใช่ปะ
Miss Stolen อะเป็นโดนขโมยเป็น
โดนขโมยหมด
นางงามโดนขโมย
โดนใครขโมย
ไปต่อ เฮ้ยนี่ไงข้างหลังมีทางขึ้น
โอ้ยจะมีเสียงแบบเพลงด้วยนะแบบเพลงแบบยังไงอะน่ากลัวน่ากลัว
โอเค
จุ๊บ
แล้วดูไอ้เหี้ยนั่นดิไอ้เหี้ยนั่นเป็นคนเดียว
โดดลงมาดิ
ไหน
แล้วไอ้เหี้ยนั่นเป็นคนเดียว
โชคดีโชคดีเมา
เฮ้ยมันมีข่าวด้วยเนี่ย
เจอกันไปละ กลับละ
จูดี้นี่คือชื่อ
<laughs> กูยืนอยู่บนหัวไอ้กาย
ไอจูดี้นี่คือชื่อคนใช่ป่าวะ
นิวแอน
จูดี้เป็นคน
ใช่
ไหนเกิดอะไรขึ้นฮอลลีวูดไทม์
โอเค เฮ้ยคลิกได้ด้วย เฮ้ยคลิกอ่านได้ด้วย
The World and Improve Judy a replacement say hello to Linda เหมือน Judy น่าจะเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรสักอย่างปะแล้วเนี่ยมันบอกว่าเป็นมาใหม่แล้วก็ดีกว่า Judy
โอเค
มาแทนที่
อ๋อเป็นหุ่นตกกระป๋องว่าง่าย
บอกสวัสดีลินดา เหมือนลินดาจะมาแทนที่ Judy
ใช่ Judy lost ฮะ
โอ้
ก็เป็นหุ่นตกกระป๋องใช่ไหม
นี่มีนี่ด้วยนะ
มันไม่รู้มันเป็นหุ่นหรือมันเป็นอะไรอะอะไรเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยมีที่อ่านอีกอันนึง
นี่
จูดี้
เนี่ย
เป็นสัตว์ประหลาดแห่งฮอลลีวูดจากดวงดาว เปลี่ยนไปกลายเป็นพลาสติก จูดี้ได้สูญเสียความสวยงามของเธอไปแล้วหรือเปล่า
เอ้ยนี่ไง
จากดาราฮอลลีวูด
อ่ะ
อ๋อ
กลายมาเป็นคนที่ สูญเสียความสวยงามของเธอไปแล้ว
โอเค
โอเคไม่ใช่หุ่นแต่ว่าเป็นดาราตกกระป๋อง
เป็นคน ดาราตกกระป๋อง
โอ้โหแล้วทาง
แล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยไฟติด
ไอ้เหี้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเหี้ย
มันหลายทางจัง
ทางไหนดีเพื่อน
ไปทางซ้ายนะ
ขวาร้ายซ้าย
ซ้าย
เดินหน้าเดี๋ยวคนเราต้องไปด้านหน้าเดี๋ยววะ
พอกัน
ไปดีที่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกลายไปนู่นแล้วไอ้เด
อันนี้อะไรอีกอะ
บีฮอปเหรอ
เออ
กูไม่ไปละ
เฮ้ยมันวิ่งได้แบบ
ทำไมไม่ไปวะ
infinity นี่
จูดี้ไม่ดังอีกต่อไปแล้วเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
มึงดูหน้าตาน่าเกลียดมากเลยจูดี้อะ
เฮ้ยดูดิดูดิมันมีทางลับด้วย
ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยมึงคิดว่า
แล้วลงคานไปไฟหายด้วยนะ
ไฟหายที่มันต้องมีเล่นทีเผลอแน่เลยเฮีย
นี่ทำไมมันเดฟจังวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนเดินเลยได้ยินปะ
ไม่น่าจะไอ้นี่น่าจะทำการผ่าตัดพลาสติกอะไรเงี้ย plastic surgery
โอ้
อ๋อก็แบบไม่
มันก็ทางเดิมนี่หว่าไอ้เด
อ้าว มันก็ทางเดิมเนี่ย
อ๋อไว้หนีไอ้ที่อ่ะ
อ้าวมีที่มุดอย่างนี้
หนีอะไรหนีอะไรหนีอะไรไม่น่าไว้หนีหรือเปล่า
ไม่ดีอะไร
อะไร
เอาไว้ดีอะไร
บ้าหรือเปล่า
มึงอย่ามาเอามึงอย่า
กูว่าไว้หนี
มันจะตามคอนเซปต์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเอาไมมอส เออ ไอ้สัตว์
ไม่มีอะไรอ่ะนะมีแค่ปูน
กูว่าไว้หนีไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร ไอ้พังกระโดดเย้งๆเลย
ตรงนี้เปิดได้เพื่อน
ไหน
ไหน
อ้าวปิดเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำมันหกอ่ะ
มันล็อก
อ้าว
มันสามารถเอามาใช้จุดไฟได้เราต้องหาที่จุดไฟมาเพื่อจุดน้ำมัน
อ้าว
ไปเราไปหาไม้
อุ้ย
อ๋อถังน้ำมันมันร่วงเฉยๆอะไรเนี่ย
ขีดกันเถอะ
เฮ้ยแล้วมันเป็นสีลุงด้วยคล้ายๆสีลุงอะ
ตามกูมาตามกูมา
น้ำมันในน้ำมันเอ้ยนี่ตรงนี้มันอะไรเนี่ยอ่านก่อน
ไหน
มีคนหายไปอีกแล้ว
โอ้มีคาดด้วย
มีคนหายถูกเจอที่สถานที่ของ Judy World
ไอ้กายมีอะไรบ้างกาย
มีคนหลายคนถูก เขาเรียกว่าอะไรวะ
ถูกลักพาตัว
report อะ ถูก report ว่า
ถูกแจ้ง
เห็นว่าเด็กเด็กตัวเล็กๆประมาณ8คนน่ะได้เดินเข้าอยู่ในสวนสนุก
ว่าหาย
ที่ไม่มีคน แล้วก็ไม่มีใครคอยดูแลด้วยแล้วก็เฮ้ยใครมันจุบหน้ากูเนี่ย
<laughs>
แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเด็ก8คนนั้นน่ะเข้าไปทำอะไรในสวนสนุกนั้นแต่ว่าตำรวจอะบอกไว้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเพลงหรือไม่ก็
เฮ้เด
อะไรก็ตามที่เล่นอยู่ในสวนสนุก ในเวลาที่มันปิดอยู่นะ
เออนี่
ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถติดต่อมาที่กรมตำรวจได้อย่างเร็วที่สุดเลย มึงมาวิดพื้นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
แล้วเหี้ยกายก็ทำเอฟเฟกต์ไอ้สัสบิวเหี้ยนี่บิว
<laughs>
เหมือนอันนี้ที่เรามาน่าจะเป็นสวนสนุกชื่อสวนสนุก
ไอ้เหี้ยเรา
judy มั้ง เป็นแบบเอา
อ๋อ
เชื่อกู
มาทำให้เพื่อแบบว่าตามลาลัง
ดู
judy อะไรเงี้ย
ตามกูมาแค่นั้นตามกูมา
โอเค ไอ้เหี้ยแล้วพวกเราแม่งคือแบบหน่วยปราบผีไอ้เหี้ยแล้วดู
แล้วใครเขาวิ่งเลยนะเว้ยนี่ไงทางออกเรากลับกันดีกว่า
จะตามกูมา
เออเห็นปะ
เฮ้ยมีตรงนี้มีช่องลมด้วย
กูกลัวว่าจะไม่ได้ออกอะดิ
judy
เหี้ยอะไรเนี่ยตุ๊กตา
พุท
นี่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 
หมี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นี่ใจมีป้ายมีป้ายมีป้าย
อะไรอยู่ที่พื้นอะ
อาชิลทอย
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
ไหนมันบอกอะไรเนี่ย
ไอชิวทอย
ระวังประตูจะเปิดแค่ตอนนี้เท่านั้นประตูจะเปิดแค่ตอนที่มีแบบ
ตอน
emergency เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่าทำให้ไฟไหม้
พลังงานเหรอ
ใช่เราต้องทำให้ไฟไหม้เพื่อที่จะเปิดปะ
อ๋อก็ต้องไปหาไอ้ที่จุดไฟดิ
เพื่อที่จะเปิดประตู จุดไฟไป
ตรงนี้ตัน
อ๋อไอ้นี่
อ่านก่อนอ่านก่อน
นี่ทางนี้
โอ้ไฟกระพริบรัวเลยเฮีย
อ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน
เนี่ย
เออไฟกระพริบรัวเลย
judy ทำร้าย
โอ้ย
ช่างกล้อง
ออกก่อนออกก่อน
บาดเจ็บ3คนแล้วก็ตาย2 คน
ปวดตาเฮียมันกระพริบ
จากไอ้นี่ที่รีดผ้าที่ติดกับเลื่อยไฟฟ้า
ไก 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 ใครวะ
มีห้องน้ำด้วยอ่ะ
เชี่ย
เชี่ยมีการคราฟของไป
กูว่าในนี้แหละ
ฆ่าคนด้วยวะ
กูว่าในนี้แหละ
กูดูเดทเลย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้ตรงนั้น มึงเห็นมุมห้องว่าไอ้เหี้ยกูไม่กล้าไปเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ยเพื่อนเราต้องกล้าเดี๋ยววะใจเราต้องมาเดี๋ยว ผมมีห้องน้ำสีฟ้าด้วย
เฮ้ยนี่กองน้ำนี่หว่า
ไป
อันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนี่หว่า
อ้าว ไม่มีคุยอะไรเลย
โอ้โห
มาทำเหี้ย
อาจจะไม่มีอะไรกันได้ไหม
เอ๋ ทำไมตู้มันมีหนามอยู่ข้างใน
อุ้ยโอ้โห มีหนามด้วย
เอ๋
เฮ้ยทำอะไรได้
เฮ้ยมีเสียงเหี้ยอยู่
โอ้ประตูเปิด
โอ้ยประตูเปิดเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้ยเหี้ย
วิ่งถึงเวลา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 วิ่ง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 
หลบในตู้หลบในตู้หลบในตู้
หลบไปตู้แล้ว
หลบในท่อเลยเหี้ย
หลบไปตู้แล้วเพื่อน
หลบในท่อเลยสัตว์
ว้า
ไอ้เหี้ย
มันไปแล้วมันไป
ไม่เหลืออะไรสัตว์
ตู้ตู้ตู้
อยู่ที่เดิม
ตู้
เฮ้ยอยู่ที่เดิมเลย
กูอยู่ตู้
ไอ้เหี้ยมัน
แต่ตู้กูปิดไม่สนิท
มันยังอยู่มันยังอยู่
ยังอยู่ไอ้เหี้ย
แต่ตู้กูไม่สนิทตู้กูไม่สนิทตู้กูไม่ปิดตู้กูไม่ปิด
มันเปิดประตูยังไงวะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกู
เปิดที่เหรอ
มันอยู่หน้ากูเลยมันอยู่หน้ากูเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตึงตึงมาถึงก็ตึงแล้ว ไหนเพื่อน
ไอ้ใจ
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
มองมอง
พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
ไปไปไหนก็ไป judy มึงไป
มอง
อยู่หน้ากู
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ผีแล้วมอง
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในท่อไอ้ดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันยืนนิ่งเลย
เฮียมันดักอยู่หน้าตู้กูเลย
ฮะแน่
ไอ้เหี้ยแล้วออกไงอ่ะ
ฮะแน่
เอ้ย
ไม่กูว่าไง
นะโม
ขอลองเลยหน่อย
มันดักอยู่หน้าตู้กูอะ
ขอลองอะไรหน่อยนะ
เฮ้ยเบบี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดตกใจไอ้สัส
มันดักอยู่หน้าตู้กูเฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
มีใครอยู่กับกูบ้างเนี่ยตรงตู้เนี่ยกูเห็นไอ้เหี้ยบอสอยู่ในท่อ
มานี่ไอ้ม็อบมา
มันยืนนิ่งอ่ะมันยืนนิ่งมันไม่ขยับอ่ะ
ไอ้เฮียใคร มันยืนนิ่งอ่ะ
ติ๋มติ๋ม
ไก่เพื่อนเราไปหมดแล้ว
ไม่ไอ้กายอยู่ไหนไอ้กายอยู่ไหน
เดี๋ยว เฮ้ยตรงนี้เปิด
กูอยู่ตรงไอ้เหี้ย
เฮ้ยทางนี้
ตรง
ประตูที่มันเปิดอ่ะอยู่ตรงประตูที่มันเปิด
เปิดทางนี้เปิด
เฮ้ย
เลยอะ
เฮ้ยนี่ไงกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย มันอยู่หน้ากู judy เนี่ย
รอยเฮียมันหันหน้ามาทางกูไอ้ใจ
เฮ้ยอะไรอันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้ที่จุดไฟเพื่อน
เฮ้ยเร็วไปจุดไปจุดไปจุด
มา ไปจุด
มันหันหน้ามาทางกลัว
ไอ้ม็อบไป ให้ ล่อไว้เพื่อนล่อไว้
มันจะมาอยู่ด้านหน้ากูเลยเนี่ยมึงเห็น
ทางไหนวะ
ทางนี้
กูไหมเนี่ยมันอยู่ด้านหน้ากูเลย
ทางไหนวะ น้ำมันอยู่ทางไหนอะ
มึงเห็นกูเดินออกไปไหมมึงเห็นกูสแนปไหมมึงเห็นกูสแนป
นี่ ไอ้ฝั่งนู้นตึงฝั่งนู้นตึงฝั่งนู้นตึง
ไอ้
นี่ทางนี้ทางนี้ต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน
ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อยู่ตรงไหน จุดแม่งเลย
เฮ้ยไอ้ม็อบไอ้ม็อบไอ้ม็อบ
อะไรอะไร
ไอ้ม็อบวิ่งไอ้ม็อบไอ้ม็อบวิ่งผ่านไปแล้ว
ไป
เฮ้ยไอ้ม็อบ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 
โอ้ยเฮีย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้ม็อบมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไอ้มันเล่าไอ้ใจไปแล้วเมื่อกี้วิ่งตามไอ้ใจไป
โอเคโอเคไปเร็วไปเร็วเพื่อนไปตรงทางออกเลยไปตรงทางออกเลยไปตรงทางออกเลยทำยังไง
เฮ้ยไอ้กูเห็น
ทางออก
ก็ได้ ทำยังไงก็ได้
เอ้ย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 โดดไม่ขึ้นเดินไม่ขึ้นโดด
ไอเดไปทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยมาตามแล้วไอ้เด
อ้าวอ้าวมาตามมาแล้วมาตามมาแล้วมาตามมาแล้ว
มาดิมาดิมาดิเร็วเร็ว
เปิด
ไปไอ้บอสไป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 ไอ้บอสไปไป
เปิดดิเปิดเปิดเปิดเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
วิ่งดิรอเหี้ยเลยวิ่งดิ
ไอ้เหี้ยเข้าแล้ว
กูถก กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วกูหน้ามืดไปแล้ว
ไปไปไอ้บอสไปไป
ไม่รู้กูวิ่งเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ไปไปกูมาแล้ว กูทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนกูเจอนักบอลแล้วไอ้นี่ไก่นี่ไก่ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนไอ้เหี้ย
แย่แล้วไอ้ม็อบ
เอ้ยนี่ไงไอ้มอสมาแล้วเอ้ยมาแล้วไอ้มอส
ไปมาแล้วออกกันแล้วออกกันแล้ว ยังโคตรตึงเลย
เพื่อนมึงดูตรงประตูดิ
ไหน โอ้โห อะไรวะน่ะดุกดิกดุกดิก
อันนี้อะไรอ่ะเครื่องปั๊มหัวใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
อุ้ยอะไร
ทำไมตัวเรากระตุกอ่ะ
เหี้ยอะไร
อะไร
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้แหละ
อะไรอ่ะไส้อั่ว
แม่นี่เสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ยขึ้นนะ
เฮ้ยเสียจากข้างบนนี้ ขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ยนี่ถอดออกได้ไปไปไป
อุ้ยว้าว
เอ้า
ไม่แล้วไอ้เหี้ยเครื่องนี้กดแล้วได้อะไรไอ้กายมันลองกดไปยังวะ
โอ้ยที่เราทางนี้แม่งโคตรน่าโดนเลยเพื่อน
ไม่ได้อะไรไม่ได้มันแค่บอก ว่ามันคืออะไร
โอ้โหแล้วทางแบบนี้ ไอสัตว์ต้องเล่นดีเผลอบ้างแหละกูว่า
ไอ้เหี้ยหัวแตงโมช่วยกูด้วย
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงอะไรปะ
มึงจะหันมาทำเหี้ยอะไรมอส
มืดจังอ่ะ มันมืดจังอ่ะ
เออมันมืด เฮ้ยได้ยินปะได้ยินปะ โอ้โห
ได้ยินเสียงมันเดินเดินอ่ะ
โอ้ย
เอาขาแล้วโว้ยเหี้ย
เฮีย
อะไรอะไร
เฮีย เฮียเฮีย
ไม่
มีอะไรมีอะไร
สะดุ้งไอ้สัตว์เมื่อกี้มันโผล่มาเมื่อกี้มันโผล่มา
กูไม่ทำมึงอย่าดันกูมึงอย่าดันกู
ไอเดย์มันไปทางนั้นเหรอโอเคไปทางนั้น
เออ เราต้องไปทางนี้
มองไปเร็ว
นี่มาเล่นทีเผลอกูว่าแล้ว
พระนะโมตัสสะนะโมตัสสะเตชาอีนางพุทธังสังโฆ
เฮ้ย เออ
เราอย่าเพิ่งไปเราอย่าเพิ่งไปเราอย่าเพิ่งไป
โอเคผมทองมัวเฮ้ย
ไก่เบรกไก่เบรก
เออ
เหี้ยกูเห็นแตงโมเหี้ยนี่แม่งเต็มหน้ากูเลย
โอเค โอเค
มืดจังอ่ะ
มึงเห็นอะไรข้างหน้าป่ะเพื่อน
ไม่
เชี่ยมัน
ไม่เห็นไม่
เห็นอะไรเลย
มืดมากเพื่อนไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวมึงได้เห็นแล้ว
เห็น กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มึงได้เห็นแล้ว มึงเห็นใช่ไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูถอยกูถอยเจอ
มึงเห็นใช่ไหม กู
ถอย
กัน
อัดมุม
เหรอ
กูถอยกูถอย
อย่าดันอย่าดันกู
ไม่รู้กูมุด
กูเห็น
ไอ้เหี้ยแล้วกู ชิต
กูมุดกูมุด กูมุด
มีอะไรวะมีอะไรวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ระวังนะมึงไอ้เหี้ย
นี่กูมองไม่เห็นอะไรเลย
มึงออกมาเลยมึงออกลงมาเลยมึงลงเลย
ลงมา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  ลงมาแล้วออกซ้ายลงมาแล้วออกซ้าย
ตึงๆเลยคือแบบตึงๆเลย ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
เอ้า
เอา
มุดดิ
กดก้มดิก้มดิก้มมะ
อ๋อต้องผ่าน
แป๊บไอเด
ทางนั้นตัน
ตันปะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
Holy shit
โอ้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 
เหี้ย
อะไรอะไร
โอ้โอ้อะไร
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เอาลงข้างล่างลงข้างล่าง
เราต้องรีบหลบเรารีบหลบลองวิ่งลงวิ่งลงวิ่ง
รู้ไหมรีบวิ่งลง
วู้ฮู้วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงมันจะจับเรามันจะจับเรามันจะจับเรา
ลง
Run run run
มันจะจับเรามันจะจับเราอุ้ยมีรูปด้วยมีรูปด้วย
วิ่งไวมากวิ่งไวมาก
รู้เหี้ยอะไรไม่รู้กูวิ่งเหี้ยอะไรไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
วิ่งไวมาก
กูวิ่ง
วิ่งไววิ่งไว
รู้กูไป
ตาย
กูไม่รู้
ไหวรู้ไปไหว
แฟลช วิ่งไวมากกูวิ่งไวมาก
มันรู้กูไปไหว
อ้าว
กูวิ่งไวมากกูวิ่ง
ไม่รู้
อ้าวแตกเหรอ
ไวมาก กูวิ่งไวมากโอ้
ใช่เราแตก
เออ
ติดไอ้เหี้ย
แต่ว่าเราว้าวลงมาแต่ว่าเราว้าวลงมาเราคือผู้ฉลาด
อ้าว
อย่าบอกนะว่าต้องลงรูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
judy น่าจะเป็นแบบเหมือนดาราที่ทำไม่นี่แน่เลยที่ทำแบบสัญญกรรมเยอะเกินจนแบบเยอะกว่าเดิมอ่ะไหนเนี่ย
สัญญกรรมแล้วก็แบบเหี้ยกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อโอ้โห
นักแสดงฮอลลีวูด
โอ้เหี้ย
โอ้โห
ในขณะที่กำลังทำงานอยู่บางคนก็เห็นว่าหุ่นยนต์
โอ้โหไอ้กาย
ขยับได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สาย ไฟฟ้า
นี่แหละบ้านกูไปละ
เนี่ยกูอยู่ในนี้ละกายเจอกันพรุ่งนี้เพื่อนๆฝันดี
แล้วบางคนก็ได้รับการ รับอันตรายอย่างสูง
เออฝันดีเพื่อน
อ่ะมึงไปกันแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้
judy
โอ้โห
โหแม่งเหมือน Killing Floor เลยแบบใน Killing Floor
อ่ะ การไอ้นี่ย่อในไอ้นี่ ย่อในหญ้าที่สูงๆจะทำให้มันไม่เห็นเราแล้วก็เราต้องหา ประตูไฟฟ้า
โอเค
หน้าที่สูงสูงเหรอ
ยังไงคือสูงวะ
อันนี้สูงพอไหมอ่ะเนี่ยตรงนี้สูงพอไหมอ่ะ
เออมันสูงพอป่ะ
Holy shit กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มามันไม่มีลูกตา
I got target right now
เห็น ไหน
อะไรเห็นอะไร
ที่ไหน
มึงเห็นไหมมึงเห็น
อยู่ไหน
โอ้กูเห็นแล้ว
กูเห็นเดิน
ไหม
กูเห็
อยู่นะกูเห็นแล้วมันเดิน
นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันอุ้มเหมือนอุ้มอะไรไปเมื่อกี้ป่ะมันวิ่งผ่านเราไปป่ะ
มันถือเฮียอะไรก็ไม่รู้
น่าเดินอยู่
ไหนวะ
ไปเราต้องข้ามสะพานไปเพื่อน
สูงคือตรงนี้วะตรงนี้ไม่ใช่หญ้าสูงวะ
มันต้องว่ายน้ำเพื่อนชัวร์เลย
สะพานข้ามได้เพื่อนสะพานข้ามได้
นี่เดินนี่
มีเรือด้วยกูแจวเรือเจอกัน
โอเค แล้วแบบเสียง
ไปละ
กูยังไม่เห็นจะเจอพุ่มหญ้าเลย
แบบไม่
ต้องเจออะไรมันต้องมีอะไรแน่ๆตรงเนี้ย
เออ แล้วตอนนี้มีบ้าน ถ้ามีบ้าน
มึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เขาได้ปะเขาได้ปะ
เดินไปตรงไอ้เฮียหมุนๆน่ะ
อุ้ย
ยาวๆเลย
แล้ว
อะไรอ่ะ useless
รอไอ้มอสก่อนไหม
ประตูจะไม่เปิดยกเว้นแต่ว่าสะพายเนี่ยตัวจ่ายไฟสามอันจะเปิด
ใช้งานได้
อ้าว
อยู่ไหนกันนะ
ตัวจ่ายไฟสามอันจะเปิดมา
เฮ้ยมีถ้ำด้วยเพื่อนแต่เดี๋ยวรอไอ้มอสก่อน
แล้วไปเปิดตัวจ่ายไฟก่อน
แย่แล้ว
เห็นปะเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ้าว
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยว
ไม่เห็นไอ้เฮียมอสเฉยเลย
เมื่อกี้ไม่ทะลุบ้านไปไกลเฮีย
มันทะลุบ้านเข้ามาเลย
ไอ้จ่ายมึงอยู่ไหนจ่าย
กูอยู่ตรงเรือแล้วกูข้ามน้ำมาแล้ว
จ่ายมึงอยู่ไหน เอาน้ำไปแล้วใช่ปะ
พี่กายเข้ามาในถ้ำเหรอ
มึงอยู่ไหนไอ้มอส
หรือว่าไออันที่สามมันจะอยู่ที่ในถ้ำวะ
ตาย มึงตายเหรอ
ไม่กูไม่ตาย
โอ้
เดี๋ยวกู
หุย
มึง
ไปที่เดิม
อุ้ยเหี้ย
เห็นไอ้ตรงพุ่มนั้นปะ
โอ้โอ้
เย็ดแม
พุ่มนั้น่ที่หลบอะ
โอ้
มึงวิ่งตรงไป
motherfucker
โอ้
เลยเว้ย
ไอเดมงถอยไวจังอะ
วิ่งตรงไปเลยแบบ
ไม่กูยังไม่ได้วิ่งไป
วิ่งตรง วิ่งผ่านไอ้เหี้ยที่หมุนๆนั่นไปเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไร
มึงอยู่ไหนกันนะ
นี่ปะ นี่ไง
อ้าวเปิด
อันที่สาม
เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ประตูแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดไปเลย
ไอ้กาย
มึงอยู่ไหนกันอะมึงอยู่ไหนกันอะ
กูอยู่ตรงถ้ำ
อยู่หน้าประตู
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วไป
อันที่สามแม่งอยู่ที่ถ้ำ
รูนี้มันคืออะไรเด็ก
เดี๋ยวรอไอ้มอสกันดิแต่มอสรีบวิ่งผ่านรีบวิ่งผ่านไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนกันอะที่เหลือ ไอเดย์อะ
อ๋อ
หมุนหมุนน่ะมามึงจะเห็นบ้านเลยเว้ยก็วิ่งมาเลย
มันเชื่อมกันเลยเด็ก
มันคืออะไร
ไอเดย์ม็อบไอเดย์ม็อบไอเดย์กายอยู่ไหนอะ
กูอยู่ที่ถ้ำกูอยู่ที่ถ้ำ
อยู่ในรูเนี่ย
เดี๋ยวลองไปด้วยลองไปด้วยลองไปด้วยไหนมีอะไรปะ
เออกูอยู่ตรงถ้ำ ไม่กูแค่มาเปิดไอ้นี่เฉย
ไม่มี มันแค่มาเปิดเฉยๆ
เออแค่มาเปิด
เฮ้ย
เปิดประตู
ไป
ไอ้มอสระวังนะมึงเดินไปหามึง
The saw the to open the back door
เราต้องหาเลื่อยเพื่อที่จะมาเปิดประตูหลัง
หาเรื่อย
โหแล้วไปหาที่ไหนกันข้างในปะ
อ้าวแต่มันเปิดแล้วเลย
เออมันเปิดแล้ว
เปิดแล้วนี่ไง
โอ้
กูว่าหลบใต้พุ่งนะเว้ยแต่แม่งก็ยังเห็นอยู่กูงง
รออะไรอะเพื่อน
ในบ้านแน่เลยเพื่อน
อะไร
อะไรอะ
เฮ้ยเอ้า
นี่ไงเลื่อยนี่ไงเลื่อยเราต้องปิดไฟปิดไฟแล้วเข้าไปเอาปิดไฟแล้วเข้าไปเอา
โอ้ยเฮีย
อ้าวโดนแดกเหรอ
รออะไรอ่ะเข้าไปโดนแดกเลย
มันต้องปิดไฟตรงนี้ก่อนปะ ปิดปะ
เออใช่ใช่ใช่
ต้องปิดไฟต้องปิดไฟ นี่ไง
แล้วไปไอ้เหี้ยออกไปไอ้สัตว์ออกไป
<laughs>
ด้านล่างนี่อะไร
โอ้กูว่าตรงนี้ได้วิ่งแน่เลยว่ะเพื่อน
โดดไม่ได้โดดไม่ได้ไป แล้วใครเขาคานแบบนั้นไหน
เฮ้ <laughs> ยแล้วคานลงบันไดด้วยนะไอ้ยี่ทุบกันแบบโคตรกรอบ
ไม่มีทาง
ตีแตงโมตีแตงโม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กรอบยิ่งกว่าซีเรียล
กูกลับสู่ต้นกำเนิด
<laughs> กูทุบให้หมด
กูกลายเป็นแตงโม
โอ้ มาดูดิ
กับแตงโมอยากใหญ่เลยเฮีย
โอ้ยมันกว้างจัง
ไหน ดูอะไร
มีรถด้วย
ดัน
มองไม่เห็นนะเว้ย
เอ้ยแต่ปิดไฟสว่างกว่าแปลกๆมึงลองปิดไฟดูดิ
ดันกูดัน
เห็นชัดกว่าอีกไอ้เหี้ย
ดัน ดันกูดันกูดัน
ถึงเวลาแล้วปะ
เราต้องลงไปเหรอ
เฮ้ย ไอ
กูดัน
โอเค
แตงโมนี่
มีคนร่วงไปแล้ว
<laughs> มันไม่ล่วงเว้ยมันต้องแบบเดินมาเองเฮีย
ไม่กลับไม่ล่วงอ่ะตัวกูบัก
เฮ้ย
ตรงนี้มันเหมาะให้สำหรับการเจี๊ยกสุดๆไปเลยวะเดอะเจี๊ยกไง
เฮ้ยเราต้องมุดไอ้นี่วะเพื่อหลบวะ
โอ้ย
เฮ้ย holy shit what the fuck was that
ไอ้
ไม่รู้ว่ากูมุดแล้วกูมุดแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย กูมุดด้วยกูมุดด้วยกูมุด
นี่
อะไร
ด้วย
นี่ไง
มันคืออะไรอ่ะ
หมอมันให้ค้อนเอาค้อนตีมันเอาค้อนตีมันแล้วก็หลบใต้ถัง
โอ้โหแล้วมีเพลงด้วย
แล้วเราจะตียังไงอ่ะ
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเราจะตีมันยังไงเนี่ย
ตียังไงวะ
อุ้ยโอ้ แตก
เวลาไอเด
กูแตกไอ้เหี้ย
ไอเดตายไปแล้วแล้วเราจะตีมันไง Attack Duty เล็ก
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วไป ไหนอ่ะ
ตายแล้วกลับมาที่เดิม
Your Hammer
ตีค้อนมันตีค้อนมัน
Store
ใกล้ๆใกล้ๆ
ตีขามัน
ตีขาแล้วจะตียังไงอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้ว
ต้องตียังไง
มันจะมีหน้าอยู่อ่ะ
อ๋อเราต้องไม่อยากโดนหน้า เราต้องสุ่ม เรา ต้องหาว่าหน้ามันไปถึงไหนเว้ย
อ๋อ
อ๋อมันจะมีจังหวะพุ่งกัดเว้ย
ยังไงยังไง
จังหวะผู้กัดยังไงวะ
เมื่อกี้กูเห็นหัวมันพุ่งมากัดกูเว้ย
เอ้ยกูได้ทีนึงกูได้ทีนึงกู
เออนี่ไง
เนี่ยตอนมันหยุดอะเห็นนะตอนมัน
ได้ทีนึง
เห็นแล้วเมื่อกี้มันต่อหน้ากูเลย
หยุดอะ
พอตีได้มันจะร้องดังแกร่งปะ
เออ
อืม
แล้วมันไม่เด
ลงไปหลบเฮียไอ้โง่ไอ้สัตว์
กูตียาวๆ
นี่ไงหรอเฮียโง่
มาดิ มาดิ
นี่
โถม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 ลุมโถมลุมโถม
โง่
เออ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยมัน อีกขานึงมาอยู่ตรงหน้ามันเลย
เออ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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
ไอ้เชี่ยตีไม่โดน
ได้แล้วได้แล้ว มันออกได้แล้วเราออกได้แล้วเราออกได้
ไปไหนต่อ
ทางไหนต้อง
แล้ว ทางออกอยู่ไหนอะปัญหา
เออมันบังไว้อยู่หรือเปล่า
ไปตรงทางออก
เออแล้วดูตัวมันดิดูหน้ามันดิ
อยู่ดีเนี่ยวะ
เอามันหายไปแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
ไหน
ไหนอ่ะ
จบ
อ้าวหาไม่เจออ๋อนี่เหรอ
อ้าว
โอเค
อยู่ได้แค่นี้เองอะ
โอเค to be continue โอเคครับก็จบกันลงไปได้ดีนะฮะสำหรับ Judy Chapter 1นะฮะก็หลังจากที่เราวิ่งหนี Judy มานะฮะเราก็ได้พบเจอทางออกจริงหรือเปล่าวะ
ก็มันน่าจะเป็นทางไปต่อ
ไม่ใช่ทางออกเหรอ
เพื่อนมันได้ดีจริงๆอ่ะจบได้ดีจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่มันก็ยังไม่ได้จบได้ดีอะไรขนาดนั้นไงเออเราก็ยังรอดอยู่ไงเรายังมีชีวิตอยู่
เราก็ยังรอดอยู่
เดี๋ยวจะล้มไปหลายรอบก็
โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะชาวหน้ามืดแฟมิลี่นะฮะก็อย่าลืมนะฮะโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะไว้เจอกันใหม่Judy Chapter 2นะฮะมาแน่นอนเราต้องจัดกันแน่ๆโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ